สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะเรียนภาษาเยอรมันเบื้องต้นระดับ อาร์ ไอ บทที่หนึ่ง ประเภทของคำในภาษาเยอรมัน ในหัวข้อ Nomen คำนาม และคลิปนี้จะเป็นคำนามในหมวดพยัญชนะ T เราจะเริ่มจากคำนามเพศชายที่มีคำนำหน้านามว่า der นะคะ Der Tee, die Tees ชา
Der Tee, die Tees.
Der Teil, die Teile ส่วน
Der Teil, die Teile.
Der Termin, die Termine การนัดหมาย
Der Termin, die Termine.
Der Test, die Teste การสอบ
Der Test, die Teste.
Der Text, die Texte ข้อความหรือบทความ
Der Text, die Texte.
Der Tisch, die Tische โต๊ะ
Der Tisch, die Tische.
ต่อไปเป็นคำนามเพศหญิงที่มีคำนำหน้านามว่า die ค่ะ Die Tasche, die Taschen กระเป๋า
Die Tasche, die Taschen.
Die Tochter, die Töchter ลูกสาว
Die Tochter, die Töchter.
Die Toilette, die Toiletten ห้องส้วม
Die Toilette, die Toiletten.
Die Tomate, die Tomaten มะเขือเทศ
Die Tomate, die Tomaten.
Die Treppe, die Treppen ขั้นบันได
Die Treppe, die Treppen.
ต่อไปเป็นคำนามเพศกลางที่มีคำนำหน้านามว่า das ค่ะ Das Telefon Die Telefone โทรศัพท์
Das Telefon, die Telefone.
Das Thema Die Themen หัวข้อ
Das Thema, die Themen.
Das Ticket Die Tickets ตั๋ว
Das Ticket, die Tickets.
คำนามทุกคำจะต้องมีเพศนำหน้าและขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่เสมอนะคะ Singular หมายถึงคำนามที่เป็นเอกพจน์ Plural หมายถึงคำนามที่เป็นพหูพจน์ Singular คือคำนามที่แสดงจำนวนเดียว คนเดียวชิ้นเดียวอันเดียวสิ่งเดียวค่ะ โดยจะใช้คำนำหน้านามเพศชายว่า der เพศหญิง die และเพศกลาง das ส่วน plural คือคำนามที่แสดงจำนวนมากกว่าหนึ่งและใช้คำนำหน้านามว่า die เท่านั้นนะคะ ไม่ว่าคำนามนั้นจะเป็นเพศใด คำศัพท์เหล่านี้สำคัญมากๆนะคะ ทุกคนควรเตรียมความพร้อมด้วยการสร้างคลังคำศัพท์ เพราะหัวใจสำคัญของการเรียนภาษาก็คือคำศัพท์ค่ะ ทุกคนควรมีคลังคำศัพท์เก็บเอาไว้ในหัว เพื่อง่ายต่อการเรียนรู้หลักไวยากรณ์และการสร้างประโยคในบทต่อๆไปค่ะ และนอกจากคำนามแล้วยังมีคำอื่นๆอีกหลายประเภทนะคะ ที่เราจะต้องจำหน้าที่และบทบาทของมันให้ได้ค่ะ เช่น article คำนำหน้านาม นอกจาก der die das แล้วยังมีคำอื่นๆอีกมากมายที่เราต้องรู้ค่ะ Adjektive คำคุณศัพท์ ซึ่งจะทำหน้าที่ขยายคำนาม และบอกรายละเอียดของคำนามให้ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ ส่วน Verben ก็คือการกระทำหรือกริยาอาการต่างๆ Adverb ก็คือคำกริยาวิเศษที่จะมาขยายคำกริยาและคำคุณศัพท์อีกทีนึง Numeralien คือการบอกตัวเลขปริมาณวันที่และเวลาต่างๆค่ะ Präpositionen ก็คือคำบุพบทที่เอาไว้บอกตำแหน่งสถานที่นั่นเองค่ะ ทั้งหมดนี้คือเนื้อหาในบทที่หนึ่งนะคะ ซึ่งเราจะค่อยๆเรียนรู้กันในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ อย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Auf Wiedersehen.